โอ้กายกรรมเหรอผาดโผนเหรอฮะมันเป็นยังไงโอ้โอ้โอ้อันนี้ขึ้นบ่ไหวนำเขาดอก อันนี้ขึ้นบ่ไหวนำเขาได้นี่มัน balance บ่ได้เนาะมันทั้งหนักทั้งขาสั่นเนาะฮะหนักพุงเนาะแม่นบ่อืมคัพเค้กเขาแบบเซียนเซียนแล้วพุ่นน่ะพูดพูดพูดบ่พ้นขาดคำหาหมองหนีบคอเด้อืมจำได้บ่มื้อนั้นเข้าไปในซอกนี่ออกบ่ได้นี่ห้องแมวแมวอยู่มันแต่ห้องบ่เป็นนั่นเสียงห้องก็น้อยๆนึงว่าแต่เสียงหยังเสียงหยังเพิ่นอยู่ในอันซอกหรือเป็นนี่แหมถังขยะเอ้ยได้ยินแต่เหงาช่วยด้วยเหรอมามีช่วยด้วยหนูติดอยู่ในนี้ จื้อเลยบ่จื้อเลยซุมื้อนี้บ่กล้าเข้าไปแล้วจื้อขันเขียวพ่อแช่น้ำเนาะพ่อ have a bath เหรอแล้วตัวเองก็นอนเฝ้าพ่ออยู่อย่างนั้นน่ะเนาะฮะจะไม่ไปไหนเลยเหรอเขาอาบน้ำเป็นครึ่งชั่วโมงนู่น นอนอยู่แบบนั้น เออ อยากอาบด้วยหรือเปล่าน่ะอยากอาบน้ำด้วยกับ daddy เหรอ
Hello, Charlie.